โจทย์ข้อนี้เนี่ยจำผิดนิดเดียว ผิดทั้งข้อเลยนะ เดี๋ยวมาดูเฉลยกัน ใน choice เนี่ยมีคำว่า led ที่มันมาจากคำว่า lead แปลว่าอะไรนะ แปลว่านำใช่ไหม leader ก็แปลว่าผู้นำไง เออ ดูเหมือนจะไม่ยากนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเฉลยเร็วๆก่อนนะ จะตอบเป็นข้อเด็กผู้ชาย B boy ฮะ คือต้องเป็น has led to มี to ด้วย เอ๊ะ เพราะอะไรนะฮะ เนื่องจากว่า lead to หรือ led to ถ้ามี to อะเนาะ มันจะแปลว่านำไปสู่ฮะ lead to นำไปสู่ lead to led to นำไปสู่ led เนี่ยเป็น verb ช่อง 2 หรือไม่ก็ช่อง 3 ของคำว่า lead นะ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า the pharmaceutical company's breakthrough research breakthrough แปลว่าที่เป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญเลย pharmaceutical ก็คือเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับยา เกี่ยวกับเภสัชกรรมแบบเนี้ยเขาบอกว่า has led to the development of a more effective treatment for
Respiratory,
infection
respiratory.
มันจะมีความหมายแปลว่าที่เกี่ยวกับการหายใจฮะ infection คือการติดเชื้อ เขาบอกว่างานวิจัยที่เป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญของบริษัทที่ทำงานด้านยา ได้นำไปสู่ has led to นำไปสู่การพัฒนาของการรักษาที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม เกี่ยวกับเรื่องการติดเชื้อทางด้านการหายใจฮะ ระบบทางเดินหายใจ ตอบเป็นข้อ B boy ฮะ APC เพราะขาด to จริงๆคำว่า lead หรือ led ไม่มี to ก็ได้นะ เพียงแต่ว่ามันจะแปลว่านำ เช่น the manager will lead the meeting this afternoon ผู้จัดการเนี่ยจะนำการประชุมบ่ายนี้ แต่ถ้าจะแปลว่านำไปสู่ต้องมี to ด้วย ส่วนข้อ C cat ผิดฮะ เนื่องจากว่ามันจะเป็นรูป passive voice เพราะมี verb to be ตามด้วย verb ช่อง 3 คือ led แปลว่าถูกนำไปสู่ ซึ่งฟังไม่รู้เรื่อง D dog ผิดเพราะขาด to เช่นกัน ตอบเป็นข้อ B boy ได้เลยครับ